สวัสดีค่ะช่องแม่ดากกอกนะคะ ขึ้นเขามาเก็บเห็ดจ้า มาลุ้นกันนะคะ ว่าเก็บเห็ดอะไรนะคะ มามามาแม่ดาพามาเก็บเห็ดจ้า เจอแล้วเจอแล้วนะคะ เจอเห็ดแล้ว นี่ไง เห็ดบดนะคะอันนี้คือเห็ด เห็ดออกธรรมชาตินะคะโอ้ยเสียดายนะคะ ถ้ามาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ คงจะสวยอันนี้พอดีซุปเลยนะคะเนาะ กำลังดีนะคะ ดอกใหญ่ๆนะคะ เอาไปนึ่งแล้วซุปค่ะ อร่อยนะคะ ถ้ามาตอนช่วงเช้าๆมันก็คงจะ ยังไม่แก่ถึงขนาดนี้นะคะ นี่อันนี้คือ อันนี้คือเห็ดธรรมชาตินะคะ คือต้นไม้มัน มันแก่แล้วมันก็หักด้วยลมพายุนะคะ แล้วก็เกิดเห็ดให้เราเก็บกินแบบนี้แหละค่ะ เราก็จะมาหาเก็บตามป่า นะคะ ความจริงเห็ดมันออกตั้งแต่เมื่อวานนะคะ แต่เนื่องจากว่าไม่ได้มาเก็บมันนะคะเนาะ โอ้โห ดอกใหญ่มากเลยค่ะ ดอกใหญ่จริงๆ ต้นไม้ใหญ่นะคะ ลมแรง ลมพายุหักลงมา ต้นเล็กก็เจริญเติบโตขึ้น ต่อไปนะคะเนาะ อันนี้ยังหนุ่มๆอยู่เลยนะคะ อันนี้ นี่ อันนี้กำลังแกง อันนี้กำลังพอดีแกงเลยนะคะ มันก็จะออกไปเรื่อยๆนะคะ แดดร้อนนะคะ แดดร้อนอบอ้าวแบบนี้แหละค่ะ เห็ด เขาเรียกว่าเห็ดข้าวดอนะคะ มันจะออก มันจะออกอีกรอบหนึ่งนะคะ มันก็จะออกไปเรื่อยๆ เราก็มาหาเก็บได้ตามป่าเขานี่แหละค่ะ คือธรรมชาติสร้างไว้ให้แล้วนะคะ โอ้โห อันนี้ดอกใหญ่มากเลยนะคะ เสียดาย เสียดาย เสียดายจังเลยนะคะ ดอกใหญ่จริงๆ นี่ค่ะ ดอกใหญ่จริงๆนะคะ แต่ละดอกนะคะ สวยสดงดงามจริงๆนี่ยังไม่แก่กำลัง กำลังดีเลยนะคะ กำลังดีเลยนะคะ เอาไปซุปนะคะเนาะ เห็ดอันนี้มันแก่เร็วค่ะ ดอกใหญ่สวยงามมาก นี่ค่ะ โอ้โห ตรงนี้นะคะ นี่ออกเต็มเลยนะคะนี่ อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดบดนะคะ เห็ดบดมันจะออกช่วงหน้าเกี่ยวข้าวนี่แหละค่ะ เราเกี่ยวข้าวเราก็ได้เก็บเห็ดกินนะคะ ดอกนี้กำลังกำลังพอดีแกงอร่อยเลยนะคะ อืม เขาเรียกว่าหน้ามันขาวๆอยู่ นี่นะคะ ตรงนี้ก็มีเยอะนะคะ นี่ มีแต่ดอกใหญ่ๆ นี่นะคะ เราก็จะเก็บ ก็จะเก็บไปเรื่อยๆนะคะเนาะ อุ้ยอันนี้ อันนี้แก่แล้วนะคะ นี่ดำแล้ว นี่นะคะ ได้เยอะแล้วนะคะ เกือบจะเต็มถุงแล้วล่ะค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะนี่ต้องดูตรงนี้นะคะ ว่าแก่หรือหนุ่มนะคะ ถ้าสังเกตดู ถ้าเป็นแบบนี้ก็จะเรียกว่าแก่นะคะ นี่หน้าดำ อันนี้ อันนี้กำลังดีค่ะ กำลังแกง อันนี้พอดีซุปนะคะ อันนี้นึ่งซุป ต้องสังเกตตรงนี้นะคะ เห็ดแก่หรือเห็ดอ่อนจะไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้แก่นะคะ เริ่มจะแห้งแล้ว หาต่อไปเรื่อยๆนะคะ ป่าก็จะรกแบบนี้แหละค่ะ นี่นะคะ อันนี้เห็ด เห็ดปวกเล็กนะคะ เห็ดเข็มนะคะ อันนี้จะเป็นเห็ดเข็ม รอยอะไรหากินเนาะอันนี้เนี่ย หมูป่าหรือเปล่านะคะ ขุดใหม่ๆอยู่เลยนะคะ ท่าทางจะเป็นหมูแน่ๆเลยค่ะ นี่นะคะ รอยดุดใหม่ๆอยู่เลยนะคะนี่ รอยดุดหากิน ดินยังเปียกอยู่เลยนะคะ สงสัยจะเป็นหมูแน่ๆเลย มันดุดกินหัว หัวอะไรไม่รู้นะคะ หัวขิง ขอนนี้ไม่มีนะคะ ขอนนี้ไม่เกิดเลยสักดอก เห็ดละโงกก็คงไม่มี เพราะว่าดินมันแห้งแล้ว ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้แม่ดากกกอกด้วยนะคะ ไม่มีเลยสักดอกนะคะเนาะ